ชาวบ้านในบริเวณริมคลองแม่ข่าต่างกำลังเร่งเตรียมปรับปรุงร้านค้าของตนเองให้มีความสวยงาม เพื่อให้พร้อมต่อการบริการนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลยี่เป็งที่กำลังจะถึงนี้ พร้อมทั้งเทศบาลเมืองเชียงใหม่ก็ได้เร่งเตรียมปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามเช่นเดียวกัน โดยได้มีการประดับโคมและตุงล้านนาตลอดทั้งสองข้างทาง เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับคลองแม่ข่าในช่วงเวลากลางคืน โดยชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า งานยี่เป็งในปีนี้ มีความคาดหวังเป็นพิเศษมากกว่า 2-3 ปีที่ผ่านมา เนื่องจากหลาย ๆ ภาคส่วนทั้งรัฐและเอกชน ต่างก็มีนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ให้กลับมาเที่ยวยังจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งมาตรการฟรีวีซ่า และการยกระดับประเพณียี่เป็ง
นักท่องเที่ยวน่าจะเพิ่มขึ้นเนาะอย่างเช่นชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สังเกตได้2-3วันที่ผ่านมาก็คือมีชาวต่างชาติเยอะขึ้นชาวจีนแล้วก็หลายๆหลายๆสัญชาติเนาะเพิ่มขึ้นอยู่เหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
ครับแล้วในส่วนที่นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวเนี่ยกำลังจับจ่ายในการใช้สอยเขามีค่อนข้างที่จะเยอะไหมอะครับ
พี่ว่าเยอะอยู่นะคะใช่อย่างเช่นคนจีนมา3-4คนก็คือซื้อพร้อมกันเลย3-4คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้ว
ก็เปิดเช้าๆแล้วก็มาให้นักท่องเที่ยวเยอะๆแล้วก็รายได้เยอะแล้วก็ขายดีๆด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็เลยวันนี้เปิดเช้าๆแต่เปิดทุกร้านเลยแต่ประมาณ5 โมงเย็นหรือว่า6 โมงเย็นมาเปิดทุกคนเลยค่ะมาทุกราคาเรือนะคะ มีของกีด้วยขอขายด้วยอย่างเงี้ย
โดยข้อมูลสมาคมการค้าวิสิตล้านนาเพื่ออุตสาหกรรมไมซ์และการท่องเที่ยว ได้คาดการไว้ว่า เป้าหมายเชิงเศรษฐกิจในการจัดงานประเพณียี่เป็งเชียงใหม่ จะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นในช่วงเทศกาลกว่า 50,000 คน สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับจังหวัดเชียงใหม่มากกว่า 300 ล้านบาท วีรพัฒน์ยาตรา ThaiPBS รายงาน